สี่กองนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ให้เลือกพลังงานตัวเลขละกันที่ดึงดูดคุณมากที่สุดอ่ะน่าจะเลือกได้แล้วนะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์นะคะแล้วก็ขอบคุณที่สมัครสมาชิกช่องด้วยนะคะใครสนใจสมัครได้นะคะมีห้าสิบบาทแปดสิบบาทและหนึ่งร้อยบาทเดี๋ยวเราจะมาดูกองแรกนะคะวันนี้เขาคิดถึงคุณไหมคิดถึงค่ะคิดถึงมากๆทั้งคิดถึงทั้งหลงไหลทั้งรู้สึกเหมือนโดนมนต์สะกดทำอะไรก็คิดถึงคุณไปหมดเลยช่วงนี้คุณดูมีเสน่ห์มากๆดูมีออร่าหรือดูมีอะไรที่ดึงดูดความรู้สึกของเขามากๆนะคะหลงไหลได้ปลื้มเหมือนโดนมนต์สะกดมนต์แบบตกหลุมรักอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะอ่ะเขาก็คิดถึงคุณแต่คุณกับเขาเนี่ยจะอยู่ไกลกันหรืออาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะหรือเขาแบบรู้สึกว่าอยากอยากมาอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะมันเป็นโมเมนต์ของความคิดถึงด้วยความห่างไกลหรือความคิดถึงด้วยความไม่เข้าใจอะไรบางอย่างแต่ต้องบอกว่าเขาคิดถึงแล้วก็มีแต่คุณในใจนะคะแล้วก็มีคุณคนเดียวด้วยอ่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะวันนี้เขาคิดถึงคุณไหม ถามว่าคิดถึงคุณไหมแล้วว่าคิดถึงเพราะว่าคุณเองเนี่ยเคยเป็นคนที่น่ารักแสนดีอ่อนหวานหรือแบบเป็นคนที่มอบสิ่งดีๆให้เขาอะค่ะไม่ว่าเวลาเขามีความทุกข์อะไรเขาจะคิดถึงคุณแล้วเขาเหมือนแบบได้น้ำเย็นชโลมจิตใจหรือได้ถึงโมเมนต์ความรู้สึกดีๆหรือเห็นถึงความรักของคุณลอยมาเลยเหมือนคุณเป็นกำลังใจเยียวยาเขาเวลาที่เขาแบบว่าท้อใจหรือมีปัญหานะคะอ่ะกองที่สี่วันนี้เขาคิดถึงคุณไหม จริงๆอะกองที่สี่ก็คิดถึงนะแต่มันเป็นความคิดถึงที่มันมีทั้งแง่บวกและแง่ลบอะเหมือนครึ่งนึงก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามีสิทธิ์คิดถึงคนคนนี้ได้ไหมเฮ้ยแต่คนคนนี้เขาเคยทำให้เรารู้สึกกังวลใจนะแต่อีกแง่นึงก็แบบว่าเฮ้ยแต่เราก็ยังคิดถึงเขาอยู่แต่การคิดถึงของเราอะมันสามารถคิดถึงได้ไหมเหมือนจะเป็นความคิดถึงที่แบบ ลังเลใจอะเหมือนไม่ได้คิดถึงเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์อะมันไม่ได้เป็นพลังของความบวกพลังบวกร้อยเปอร์เซ็นต์มันอาจจะแบบทั้งมีทั้งมุมที่ดีและมุมที่ไม่ดีอะค่ะมันจะเป็นการคิดถึงแบบนั้นนะก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะคะเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย